มันโดนต้นไม้แม่ไหมน่ะ เก่งจังเลย มีเด็กรดน้ำต้นไม้ให้ด้วย รดดีๆรดดีๆครับ อุ๊ยเก่งจังเลย โอ้อาบให้พ่อ อาบให้พ่อครับหนูอาบให้พ่อครับ สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วค่ะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตก
ไม่ได้อาบน้ำหลายมือ
อาบน้ำชำระทำความสะอาด โอ้โหโอ้โห ดูท่าอาบน้ำแต่ละท่านะ กะกัดเนาะ แล้วหนูจะกัดสายยางทำไม เอามาพันกันเป็นหลุมเป็นลำ เออ กวาดตรงนู้นลงมาด้วยลูก ดูดูดู นั่นแหละก็กัดแบบนั้นแหละสายยางขาดหมดแล้วตัด โอ้ อ่างว่าจะลั่นพ่วงเด้ ดูทำ ดูวันเอ้ย ฝนไปปล่อยมาอีกแล้ว ดูท่านั่งอาบน้ำแต่ละท่านะคะ เอฟ ซี ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนจริงๆ หมุนไปยัง หมุนไปยังครับโอ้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  โอ้ ดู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  อาบน้ำแต่ละท่าโอ้ยอาบน้ำแต่ละวัน ต้องสรรหาท่ามาแอบแบวโอ้ยอ้วนเอ้ย แม่แม่ครับสงกรานต์นี้อย่าลืมมาเยี่ยมผมนะครับ โอ้ดูดู แม่แม่ครับ ผมเตรียมท่าแอบแบวไว้เยอะเลยครับ ตั้ม เอาขยะใส่ไปพร้อมเลยครับไม่ต้องได้กลับมาเอาอีก โอ้โหดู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  ให้กินแน่กินแน่ รดต้นไม้แม่ด้วยนะ เร็วๆอาบเร็วๆรดต้นไม้แม่ด้วยนี่อยู่ใกล้ๆนี่ ไปไหน จะไปไหน โอ้ยดูดูดูกัดงวง ทำอะไรอ้วน อย่าบอกนะครับว่าฟันจะหลุด แล้วหนูจะเอาอะไรกินหญ้ากินข้าวเหรอ เอ้ย
หมุนมาหมุนมา ไป ไป เฮ้ยมามามาหมุนมา ไป หมุนมาไปมาเออมามา เฮ้ยมามามา
ดูตูดอ้วนนะคะดูตูดอ้วนนะคะ มาล้างตูดเลย พ่อล้างตูดให้หนูหน่อย
เฮ้ยมาเฮ้ย มาใช่
โอ้ พ่อตรงนี้มันเป็นอะไร นูนๆนี่ตรงนี้ เออตรงนั้นแน่ มามานี่มาเร็วเร็วเร็ว มารดน้ำต้นไม้ให้แม่หน่อยเร็ว อ้วน ถอยมาถอยมา รดน้ำต้นไม้แม่หน่อยเร็ว รดตั้งหกต้นเลยนะ มา พ่อ เอาไหนต้นไม้ไหนต้นไม้ ไหนต้นไม้อ่ะรดรดรด รดให้มันถูกต้นไม้วะ มันโดนต้นไม้แม่ไหมน่ะ เก่งจังเลย มีเด็กรดน้ำต้นไม้ให้ด้วย เก่งอะไรเบอร์นี้
เอ็นอยากได้รางวัลเหรอวะ
เก่งจังเลย โอ้อาบให้พ่อเลยพ่อขี้เกียจอาบน้ำ เอออาบให้พ่อเลย พ่อขี้เกียจอาบน้ำ
มาเออมาเจ็บมาหมดมา เออมา เจ็บไปเจ็บไปคุณเต้น
รดไปเรื่อยๆเลยลูกมันมีหลายต้นนะครับ
เฮ้
เออมันมีหลายต้น
เฮ้ไปคุณติดของอะไรมา
อ่าอ่า รดให้ครบนะครับมันมีหลายต้นนะครับ
ของมาดิ อาบของพ่อมาดิ
โอ้อาบให้ตัวเองด้วย บอ อาบดีๆ รดดีๆรดดีๆนั่นไม่มีค่าจ้างก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าวันไหนแม่มีค่าจ้างนะทำดีดีดู ดูอาบให้ตัวเองอาบให้ตัวเองอาบให้ตัวเอง
ไปเลย
รดดีๆรดดีๆครับ อุ้ยเก่งจังเลย โอ้อาบให้พ่อ อาบให้พ่อครับหนูอาบให้พ่อครับ
เฮ้ยเลยเฮ้ยเลย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยแม่ไม่อาบนะแม่หนาว
ไปไป
รดให้ครบทุกต้นครับ ทำไมหนูเก่งจังเลย อาบให้ตัวเองอีกแล้ว ตื่นเช้ามาต้องได้ช่วยงานบ้านครับ ไม่งั้นไม่ใช่ดาวครับไม่งั้นอารมณ์บ่จอยทำอะไรก็ได้ขอให้ได้ทำสักอย่าง ไม่งั้นก็ไม่ใช่ดาวครับ ผมต้องได้ทำงานบ้านช่วยแม่ ขอให้ได้ทำงานบ้านตัวนั้นอาจจะเป็นอะไรก็ช่าง ขอให้ได้ทำ มารางวัลเร็ว วัน วันมาเอารางวัล เล่นอยู่นั่นแหละ
มาเนี่ย เอ๊ะ ไอ้กลัวแล้วกลัวสวยกลัวเออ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 กลัวกลัวเออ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 
โอ้ผมจะได้รางวัลครับผมดีใจ
เออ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 มาไหม เออมา ดีมามา มามาบนกวก เออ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 สวยเออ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 
โอ้ยมือน้อยๆมือน้อยๆโอ้ย
เออเอา เออเออ
โอ้ยมือน้อยๆโอ้ย
เออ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 บนกวก ดีมา มากวกกวกเออเออเอาสวยเออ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 เอาเลยครับสวยมาแล้ว
แหมช่วยงานบ้านแล้วมา
ครับเออเออครับ
มาโชว์ลีลาแอปเปิลเอารางวัลด้วยเก่งจังเลยลูกใครวะ
ครับ ครับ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 เออ
เก่งจังเลยถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
เฮ้ย
ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ทำไมสวยๆไปไปครับสวยครับครับจับลงจับครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ
ครับสวยๆครับ
สวัสดี
ครับสวยๆสวยๆ
คร
ครับสวยๆครับสัวยๆ
บ
ครับครับดีดี ดีดีกวักกวักกวักเออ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 